ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์แล้วบอกว่าเจ้าไม่อยู่ในระหว่างนี้ต่างคนต่างอยู่กันเองแล้วกันนะพวกมึงดูแลตัวเองเพราะว่าเทพเทวาไม่อยู่กำลังไปสังสรรค์กันบนสวรรค์ไปเลี้ยงกันบนสวรรค์ไปจัดงานปีใหม่ ไม่มีใครดูแลบ้านมึงในขนาดนั้นสิบวันนั้นไม่มีเจ้าที่ดูแลอยู่เพราะอะไรเขาขึ้นสวรรค์ไปแล้วไปจัดงานปีใหม่ มึงฟังเขา อันนี้กูไม่ได้พูดความเชื่อกูไม่ได้ดูถูกความเชื่อกูเล่าให้มึงฟังว่านี่คือความจริงที่เขาเชื่อกัน มึงฟังดูเนี่ยน่าไหว้ไหม มึงฟังเหตุผลหน่อย ทำไมกูถึงบอกว่าไม่จำเป็นก็มึงฟังกูสิจำเป็นไหมล่ะ มึงฟังเรื่องราวดูว่ามันจำเป็นแค่ไหน แล้วก็มาด่ากูว่ากูดูถูกความเชื่อเขา มึงฟังความเชื่อมึงฟังว่าน่าเชื่อไหมฟังดูดีๆฟังหน่อยฟังที่กูเล่าให้ฟังว่าจริงหรือไม่จริง ฟัง เทพเดินทางด้วยนกกระเรียน เวลาไหว้ใช้พาหนะมึงต้องเผานกกระเรียนกระดาษให้เขา มึงฟังเอานะต้องเผานกกระเรียนกระดาษ เป็นเจ้าเป็นเทพแต่ไม่มีนกกระเรียนเป็นของตัวเองต้องอาศัยกระดาษนกกระเรียนให้มึงเผาไปให้ เพื่อเป็นยานพาหนะในการบินกลับสวรรค์ มึงฟังดูนะ มึงฟังเป็นเทพ แต่ต้องอาศัยนกกระเรียนแล้วมึงคิดดูถ้าคนทั้งประเทศเผากระดาษนกกระเรียนให้ มึงว่าจะมีนกกระเรียนกี่ตัวพาเจ้าขึ้นสวรรค์มึงคิด กูว่านกกระเรียนเต็มสวรรค์ มึงหาที่อยู่ให้นกกระเรียนเถอะกูว่ากูว่าของไหว้ที่ถวายให้เจ้านะเจ้าไม่ได้แดก กูรับประกันได้คนที่ต้องแดกคือนกกระเรียนเยอะเกิน กูว่ามีเป็นฟาร์มอย่าใช้คำว่าเป็นฟาร์มกูว่ามีเป็นทวีป ถวายม้าอย่างเงี้ยให้เจ้าขี่กลับสวรรค์อย่างเงี้ย มึงฟังเอาน่ะมึงฟังเอา มึงเข้าใจหรือยังที่กูพูดว่าไม่จำเป็นต้องไหว้มึงเข้าใจหรือยังแต่ใครจะจำเป็นตามสตอรี่ที่มึงเชื่อกันก็แล้วแต่มึง แล้วแต่ เอาที่สบายใจ ในระหว่างสิบวันที่เจ้าไม่อยู่เขาไปสังสรรค์กันปีใหม่บนสวรรค์นะต่างคนต่างดูแลในชีวิตมึงมึงกูจะรอดูซิว่าสิบวันมึงจะตายกันไหมก็ไม่ตายนี่มึงจะสิบวันนี้ที่เทพไม่อยู่หรือร้อยสามร้อยกว่าวันที่มึงไม่อยู่ที่มึงที่เทพอยู่กูก็เห็นมึงก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม จะเทพอยู่หรือจะเทพไม่อยู่กูก็เห็นอยู่เหมือนเดิมชีวิตมึงก็เหมือนเดิมไม่ได้ต่างอะไรกัน กูจะบอกให้มีเรื่องฮากว่านี้เยอะ กูไม่อยากจะพูด กูบอกแล้วอย่าให้กูแฉ อย่าให้กูพูดกูอยู่ในวงการนี้มามาก่อนทำไมกูจะไม่รู้แต่ละอันแต่ละวันประวัติที่เป็นมาเป็นยังไง ความเชื่อแต่ละอย่างเป็นยังไง กูรู้หมดเพราะกูไหว้มาก่อนกูเคยเชื่อแบบนี้มาก่อนกูเคยเชื่อแบบมึงมาก่อนกูก็เลยไหว้แต่วันหนึ่งพอเวลากูมานั่งศึกษาหลักคำสอน อะไรอ่ะนี่กูเชื่ออะไรวะเนี่ย มึงกูถึงบางอ้อเลยพอเวลากูมาฟังมาศึกษาหลักคำสอนกูเข้าใจหลักสัจจะความจริงกูเลยเลิกไหว้ไง มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมกูเลิกไหว้มึงลองฟัง story ที่มึงไหว้กันดูว่ามึงไหว้อะไรกันมึงฟังดูสิ มึงฟังเอาอะนะ แล้วอย่างเงี้ยมึงจะบอกว่ากูลบหลู่ความเชื่อกูเอาความเชื่อจริงมาพูดมึงเชื่อกันแบบนี้จริงๆมึงไปถามคนไหว้เทพเจ้าตาไฟมึงไปถามคนไหว้เทพเจ้าตีจูเอียะ แล้วไม่จบนะ มีอะไรอีกยังไม่จบแค่นี้นะมึงมีอะไรอีก เอาทำไมจอกูดับกูด่านจอดับไปเนี่ยเทพลงโทษกูแล้วมั้งเนี่ย เอามาละ เทพเจ้าไฉสิงเอียะ เทพเจ้าแห่งเงินแห่งทองโชคลาภเดี๋ยวมึงรอไว้เลยไหว้กันฉ่ำห้าทุ่มกี่นาทีไหว้กันไปทิศนั้นทิศนี้เทพมาจากทิศนั้นใครไหว้โต๊ะใหญ่กว่าคนนั้นเฮงกว่ากูก็จัดโต๊ะใหญ่เลยอลังการงานสร้างเลยของทุกอย่างที่กูซื้อได้เช้ากูก็ไหว้เที่ยงเที่ยงกูก็ไหว้กลางคืนกูก็ไหว้อีกอ้าว มึงว่ากี่บาท เช้า กลางวันเย็น กลางคืน มึงคิดดูเอาละกันว่าไหว้กี่รอบแล้วของต้องไหว้ใหม่ทั้งหมด มึงว่าหมดเงินกี่บาท แล้วไฉสิงเทพเจ้าแห่งโชคลาภเงินทอง มึงไหว้เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยมา ทิศทางใดมึงตั้งทิศเลยทิศตะวันออกทิศตะวันตกแต่ละปีก็จะมาคนละทิศกันมาไม่เหมือนกันแล้วแต่ปีนี้ก็จะเลือกทิศไหนเขามีกิมมิค กิมมิคในการเดินทาง แล้วเวลาไหว้เสร็จปุ๊บเป็นไงมึงต้องตั้งของแบบนั้นต้องบูชาแบบนี้หันไปทิศนั้นทิศนี้แล้วมึงก็อัญเชิญเข้าบ้าน เดินห้าทุ่มเที่ยงคืนมึงก็เดินอย่างนั้นแหละอากงอาม่ามึงที่ยังไม่ตายนะถ้าเขานอนแล้วนะมึงก็ต้องไปสาดถั่วเขียวอีกเขาเรียกว่าโง่เจ๋งจี้อ่ะมีจะมีจะมีธัญพืชห้าอย่างกูนี่สมัยก่อนควักเลยสาดเข้าไปในบ้านเพราะว่าโง่เจ๋งจี้มันเปรียบเหมือนเงิน ไอ้โง่เจ๋งจี้ที่เขาไว้ใส่กระถางธูปไอ้พวกเมล็ดถั่วเขียวไอ้พวกข้าวโพดอะไรน่ะไปเปิดดูเอาเลย แล้วกูก็สาดเข้าไปในบ้านแล้วตรุษจีนอันดับหนึ่งคืออะไรห้ามกวาดบ้าน แล้วห้าทุ่มเที่ยงคืนกูไหว้เสร็จปุ๊บกูสาดถั่วเขียวเข้าไปในตัวบ้านมึงคิดว่าเดินจะสาดจีนไหมแต่เช้าวันรุ่งขึ้นห้ามกวาดบ้าน มึงคิดว่าบ้านกูจะเกิดอะไรขึ้นกูปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไม่กวาดกวาดไม่ได้เพราะเดี๋ยวกวาดเงินกวาดทองออกจากบ้าน วันปีใหม่กวาดไม่ได้เดี๋ยวกวาดเงินกวาดทองออกด้วย ก็เดินลกมันไปอย่างนั้นแหละช่างหัวมันวันรุ่งขึ้นค่อยกวาดมึงดูความเชื่อ เอาอะไรมาจริง แล้วปีใหม่อย่าทำงาน ห้ามทำงานเพราะอะไรถ้ามึงทำงานจะเกิดอะไรขึ้น มึงทำงานมึงปีนั้นทั้งปีมึงต้องทำงาน เฮ้ย ถ้าปีนั้นทั้งปีมึงไม่ทำงานมึงเอาอะไรแดก ตอบกูหน่อยถ้าปีนั้นทั้งปีมึงไม่ทำงานมึงจะเอาอะไรแดก มึงบอกว่าวันปีใหม่มึงจะไม่ทำงานเพราะถ้าทำงานปีนั้นทั้งปีมึงจะทำงานหนักทั้งปี มึงไม่ทำงานหนักมึงจะเอาอะไรแดก หนี้สินมึงหางจุกตูดอยู่มึงไม่ทำงานหนักมึงจะหมดหนี้ตอนไหนมึงจะเอาอะไรกิน มึงจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้มึงจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว มึงจะเอาเงินที่ไหนจ่ายพนักงานมึงมึงจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าข้าวค่ากับข้าวเอาตอบกู ตอบไม่ได้ แล้วเทพเยอะมาก เทพเยอะมากกูไม่เข้าใจเลยเยอะสุดๆแล้วกูถามว่าใครจะมาบันดลบันดาลให้มึงมีการเงินการทองที่เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเงินทองมึงจะไหลมาเทมามึงรู้ได้ไงว่าจะไหลมาเทมา มึงเอาอะไรมาพูดมึงเอาอะไรมาคิด อ่ะกูถาม ถ้าการไหว้อย่างมึงพูดมีผลจริง กูไหว้ห้าพันมึงไหว้ร้อยหนึ่ง มึงว่าเทพจะอวยพรใคร มึงตอบ ถ้าเป็นมึงอ่ะมึงเป็นเทพมึงจะอวยพรใครกูไหว้ห้าพัน อีเอไหว้ห้าร้อยมึงว่า มึงอวยพรใคร กูอวยพรคนไหว้ห้าพันนะ อ้าวแล้วอีกคนร้อยหนึ่งอ่ะทำยังไงอีกคนห้าร้อยอ่ะอ้าวเลือกที่รักมากที่ชังนี่ เทพภาษาหาอะไรวะ ให้คนรวยมากให้มากได้ลาภสักการะเยอะเลยช่วยอีนี่มากก่อน นี่เป็นเทพภาษาหอกอะไรภาษาหอยอะไรเนี่ย ใช่หรือเปล่า ถ้าให้แบบอ่ะกูสมมติมึงตอบกูทุกคนว่ามึงให้คนห้าพันก่อน โอ้ยปักนี่ก็หลวมจังเลยว่ะ อ่ะสมมติให้คนห้าพันก่อนสมมติไหว้มากให้มาก งั้นกูกู้เลยกูไหว้แม่งเลยล้านหนึ่ง กูกู้เงินธนาคารมาเลยกูมาตั้งโต๊ะไหว้เลย มึงว่ามึงชิบหายหรือมึงจะร่ำรวย อ่ะมึงตอบกูเอาเงินล้านหนึ่งมาไหว้เลยไหว้ฉ่ำมึงว่ามึงชิบหายหรือมึงจะร่ำรวย ไหว้ไปเลยล้านหนึ่งมึงกู้เงินมาไหว้เลย ก็ทีนี้มึงบอกมึงมั่นใจว่าเงินห้าพันไหว้ได้มากกว่าคนห้าร้อย เอาล้านหนึ่งมาไหว้มึงว่าได้ไหมล่ะได้มึงได้หนี้ติดธนาคารพ่วงมาด้วย เทพไปไหนกูถามเวลามึงเป็นหนี้เทพไปไหน มึงไหว้เขาทุกปีเทพหายหัวไปไหน เวลามึงไหว้เขาทุกปีขอทุกปีไหว้ฉ่ำทุกปีไหว้สุดทุกปีอ้อนวอนขอร้องก้มด้วยความศรัทธา เวลามึงเป็นหนี้ตลอดปีเวลามึงใช้หนี้อ่ะเทพไปไหน เทพอยู่ไหน หาให้กูเจอหน่อยไปไหนอ่ะเวลาใช้หนี้กูไม่เห็นเขามาช่วยมึงใช้เลยเวลามึงทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลกูไม่เห็นเขามาปลอบประโลมใจมึงเลย เทพไปไหน ทั้งปีที่มึงไหว้อ่ะกูเห็นหายหัวหมดไม่เห็นเทพสักคนหนึ่งที่มาช่วยมึงได้ เทพไปไหน เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มึงไหว้กัน เวลามึงเป็นหนี้เวลามึงหาเงินใช้ไม่ทันเทพแห่งโชคลาภมึงไปไหน มึงไหว้เทพเจ้าแห่งเงินทองเวลามึงไม่มีเงินทองกินข้าวเทพมึงไปไหน ตอบ กูไม่เห็นขอได้สักทีหนึ่งกูทำมาหมด <coughs> มึงไหว้มึงทำอะไรกันอะสติสติปัญญา อย่าเชื่ออะไรไม่มีเหตุไม่มีผล อย่าเชื่ออะไรงมงายไร้สาระจนบดบังความจริง ความเชื่อความเห็นผิดๆแบบเนี้ยมันทำบทมันบดบังความจริงในชีวิตมึง มึงจะไม่มีโอกาสในการเข้าถึงเหตุผลมึงจะไม่มีโอกาสเข้าถึงความจริงมึงจะไม่มีโอกาสเข้าถึงสัจจะวาจา ดังนั้นสิ่งที่กูพูดไม่มีอะไรผิดเลยไม่มีผิด แล้วเลิกนะใช่สิ่งที่มึงพูดไม่ผิดเลยแต่มึงพูดคำหยาบมันผิดเลิก เลิกยุ่งกับกูเรื่องคำหยาบ คำหยาบกูไม่ได้พูดเยอะกูพูดแค่คำว่ามึงกับกู ไม่ต้องมาสนใจคำพูดกูสนใจที่กูพูดว่าจริงไหม ถ้าไม่จริงด่ากู ถ้าจริงมึงต้องเงียบนะ อย่ามาสนใจว่ากูพูดเสียงจางโวยวายที่มึงพูดก็จริงก็ใช่แต่มึงพูดหยาบ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องหยาบหยาบไม่หยาบเป็นเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง สนใจที่เนื้อหาที่กูพูดว่าจริงหรือไม่จริงมึงอย่ามาเปลี่ยนเรื่องอย่ามาโยกประเด็นให้กูเนี่ยโอ้ยพูดคำหยาบไม่ต้องสนใจสนใจเนื้อหา เนื้อหา ปัญหาคือเนื้อหาไม่ใช่ปัญหาเพราะกูพูดมึงพูดกูมึงกูไม่ใช่แก่นสารมึงมึงกูไม่ได้เกี่ยวกับประโยชน์เลยมึงกูไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหานี่เลยเนื้อหาที่กูพูดมันจริงไหม ฟังตรงนี้โฟกัสตรงนี้ อย่าไปโฟกัสคำว่ามึงกับกู จะไหว้อะไรทำไมต้องจำนวนธูปเนี่ยเดี๋ยวกูมาจำนวนธูปมาอีกเดี๋ยวกูด่าเรื่องธูปอีก ธูปเก้าดอกไหว้สิ่งนี้ธูปห้าดอกไหว้สิ่งนั้นธูปสามดอกไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ธูปร้อยแปดดอกไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาธูปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกธูปหมื่นดอกแสนดอกล้านดอก ธูป มึงเป็นมะเร็งปอดแดกก่อนมะเร็งปอดแดกปอดมาเรียบร้อยแล้วธูป มึงตายจากธูปก่อนก่อนมึงจะได้พรจากการจุดธูปไหว้ขอพร ปัญญาอ่อน ธูป มึงไม่ต้องไปสนใจเลย ไม่ต้องไปสนใจสักนิดเรื่องธูป ธูปไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตในชีวิตมึงมีผลอย่างเดียวคือทำให้มึง เป็นมะเร็งปอด ธูป อีจุดประทัดอีกเหมือนกัน อีจุดประทัด อีจุดประทัดนี่ก็เหมือนกันจุดประทัดแล้วปังจุดประทัดแล้วเฮงจุดประทัดแล้วร่ำรวยจุดประทัดแล้วเสียงมันจะดังดังถึงเทพเทวา ดังถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ดังไปถึงสิบห้าชั้นดิน มันจะดังทะลุฟ้าทะลุดิน มันจะดังสนั่นหวั่นไหวเทพจะอยู่ไม่ได้ เทพจะต้องให้พร เพราะเทพเนี่ยจะทนต่อเสียงประทัดไม่ได้ใช่ข้างบ้านมึงก็ทนไม่ได้ หมาในบ้านมึงก็ทนไม่ได้เหมือนกันเพราะรำคาญเสียงประทัดที่มึงจุด เดือดเนื้อร้อนใจกันทุกหย่อมย่า เดือดร้อนกันไปหมดทุกหย่อมย่าทุกที่ทุกทาง จุดประทัดทีหมานี่วิ่งหางฉุกตูด จุดประทัดทีกูจะนอนกลางวัน เข้ากะกลางคืนมาเช้ามากูจะตื่นหน่อยกูจะมาทำงานกูจะจะได้หลับได้นอนไม่อะกูไม่ได้หลับได้นอนกูต้องมาทนกับเสียงประทัด เอาแต่สันดานตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้สนใจเลยใครจะเดือดเนื้อร้อนใจยังไงกูจุดอย่างเดียวจุดช่ำ เงินมึง เรื่องของมึงมึงจะจุดมึงจะไหว้ไม่ต้องมาพูดว่าเงินชาวบ้านเขาจะไหว้จะเป็นเรื่องไปเกี่ยวอะไรกับเขาเรื่องของมึง เรื่องของมึง กูจะพูดก็เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงเหมือนกันถ้ามึงจะใช้ตรรกะที่ว่าเงินกูไม่ใช่เงินเงินกูจะไหว้ใช่ปากกูไม่ใช่ปากมึงกูจะพูด ทำไมล่ะ แม่ ถ้ากูพูดนะกูบอกให้กูพูดหนักกว่านี้กูพูดจริงกว่านี้ด้วยซ้ำ กูไม่อยากจะพูดเยอะ พอเวลาไปแตะความเชื่อกูก็ไม่อยากจะพูดที่ขนาดไม่อยากจะพูดนะ เนี่ยลักษณะที่เรียกว่าไม่อยากจะพูดถ้ากูอยากพูดนะโอ้โหกูบอกให้หงายท้อง อย่าให้กูแฉ อย่าให้กูพูด ใช่นี่ขนาดกูไม่อยากพูดนะพามาแล้วกูดั้งด่ามาแล้วชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนี่ขนาดไม่อยากพูดนะ โอ้ยถ้ากูอยากพูดจะขนาดไหนเนี่ย นี่ยังไม่ถึงขั้นอยากพูดนะถ้ามึงอยากถ้ากูอยากถ้ากูอยากพูดเมื่อไหร่อือหือกูบอกเลยอินเทอร์เน็ตมึงนี่ไม่ทันกูด่า ไม่ทัน เน็ตมึงนี่หมุนไม่ทันกูบอกให้โทรศัพท์มึงค้างตายไปเลยกูบอกให้ อินเทอร์เน็ตมึงไม่ไวเท่าปากกูตามไม่ทันไฟเบอร์ความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ย ส่งนำส่งคำด่ากูไม่ทัน ไม่ทันกูบอกให้ค้าง ค้างเลยร้อยเมกก็เถียงร้อยเมกก็ลำเลียงคำด่ากูไม่ทัน มีอีกเยอะมีอีกเยอะ ค่อยๆทยอยไปทีละนิด มีอีกเยอะสะดุ้งกูบอกเลย ยิ่งทำกูมากๆนะกูบอกให้ ขวางกูมากๆด่ากูมากทำกูมากๆเดี๋ยวกูไล่ทีละเรื่องเลยนะกูบอกให้นะ อีพวกที่ด่ากูเกลียดกูขัดผลประโยชน์ว่ากูไปขัดผลประโยชน์ ความเชื่อเขาเดี๋ยวกูเอามาพูดแล้วมึงจะสะดุ้ง สะดุ้งมารมึงจะรู้จักปางนี้เลยมึงจะรู้จักปางนี้อย่างชัดเจนสะดุ้งมารเป็นยังไง สะดุ้งแน่ มีอีกหลายเรื่องที่กูยังไม่พูด นี่ตรุษจีนใช่ไหม เดี๋ยวมีอีกเยอะปีชงเดี๋ยวช่วงปีชงกูพูดอีก เรื่องปีชงของแก้ชงของไหว้ชงของแก้ปัดชงกระดาษปัดชง เอาดวงไปวางเอาดวงไปฝากฝากดวงละหนึ่งร้อยบาทอย่าให้กูแฉนะ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากจ่ายหนึ่งร้อยแล้วสวดมนต์ให้ทุกวันแล้วสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอย่าให้กูพูด ฝากชื่อไว้หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีราคาหนึ่งร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน ตะเกียงดวงชะตา เขียนอะไรอะทำไม่อยากจะทุกอย่าเลย เอาไว้ใจเย็นเอาไว้ใจเย็นเอาไว้โอกาสหน้าวันนี้เยอะแล้วกูเหนื่อยแล้วเดี๋ยวกูจะไปแล้ว วันนี้กูพูดเยอะแล้วราศีดวงชะตาราศีชะตาชีวิต วิธีการ อย่าให้กูพูดฉ่ำกูบอกให้นี่ไม่อยากพูดไม่อยากไม่อยากพูดไม่อยากพูดไม่อยาก โอ้ยความเชื่อไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่เลยไม่ค่อยอยากพูดเยอะ ไม่อยากพูดเบาๆไว้เนาะซอฟๆ เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างอย่าไปพูดเยอะเลยขัดขวางความเชื่อก็ไม่ดีไม่ดีแล้วเดี๋ยวถ้ากูพูดออกมานะพวกมึงจะฮากว่านี้เยอะ กูจะบอกให้ และอีพวกที่ทำอยู่นะหวาดเสียวสะดุ้ง กูบอกให้แล้วพวกมึงจะเสียประโยชน์อีกเยอะ อย่าให้กูพูดเลย เออเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่หยุดด่ากูกูจะเอาเรื่องพวกนี้มาแฉเรื่อยๆ มึงขุดกูใช่ไหมเดี๋ยวกูขุดความเชื่อพวกมึงบ้างแล้วกูจะเอาความเชื่อพวกมึงออกมาประจานว่ามันจริงไม่จริงยังไงไอ้ความเชื่อที่มึงเชื่อกันมาเนี่ยมันไร้สาระปัญญาอ่อนขนาดไหน แล้วเดี๋ยวฟังกูเล่านะกูจะเปรียบเทียบทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างทีละเรื่องแล้วมึงฟังเอาว่าจริงหรือไม่จริง กูให้เหตุผลหน้าที่มึงพิจารณาตามมึงจะเชื่อไม่เชื่อฟังเอาเอง มีอีกเยอะเดี๋ยวมีอีกหลายเทศกาล มีอีกหลายเทศกาลกูบอกให้ กูเกิดมาเพื่อพูดความจริงแล้วกูไม่กลัวต่อความจริงด้วย กูต้องการทำให้ชีวิตมึงง่ายขึ้น มึงจะได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักสัจจะความจริงตามหลักคำสอนพระเจ้า กูมีเจตจำนงแค่นี้ถ้ามึงยังมีความเห็นถูกต้องไม่ได้มึงไม่มีความมีความเห็นถูกต้องได้เลยถ้ามึงยังแก้ความเห็นผิดไม่ได้ไม่มีวันที่มึงจะมีความเห็นถูกต้องเนี่ยวิธีการที่เรียกว่าแก้ไขความเห็นผิดเพื่อให้มึงเดินสู่ความเห็นถูกต้อง ถ้าวันนั้นกูยังเป็นหมอดูอยู่กูก็เดินออกจากความเห็นผิดไม่ได้แล้วกูก็จะเข้าใจความเห็นถูกต้องไม่ได้ ขวางกูมากนะใช่ไหมเดี๋ยวกูแฉ วงการที่มึงอยู่กันน่ะฟอนเฟะกูจะบอกให้ไม่ได้เป็นอะไรดีเลยเบื้องหลัง เลวทรามต่ำช้าเบื้องหลังฟอนเฟะสุดๆกูจะบอกให้ หลายวงการ วงการร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวัดวาอารามบางวัด ที่จัดพิธีแก้ชงจัดพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจัดวิธีไพ่ไหว้เทพไหว้เจ้า เดี๋ยวกูชำแหละหมด ใจเย็นๆในเมื่อมึงแตะกู มึงจัดกูเยอะ มึงถึงขั้นทำลายทำร้ายกูได้มากขนาดนี้เดี๋ยวกูเอาบ้าง วิธีการง่ายๆคือกูพูด แค่กูพูดพวกมึงก็อยู่กันไม่ได้แล้วกูบอกให้ทุกวันนี้พวกมึงก็อยู่กันไม่ได้ร้อนจะเป็นจะตายขุดกูด่ากูเกลียดกูขวางกูเพื่อให้กูเนี่ยล่มจมลงไป เพราะล้มกูคนเดียวมึงล้มได้ทั้งหมด ล้มความจริงได้ทั้งหมด เท่าที่กูพยายามก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอยู่มึงเลยพยายามจะล้มกูเพราะฉะนั้นในเมื่อมึงตั้งใจจะล้มกูมากใช่ไหมได้ กูจัดฉ่ำ ที่ผ่านมามึงเสียประโยชน์มากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมึงอันนั้นน่ะมันแค่ปลายปลายเล็บเศษดินปลายเล็บมากที่กูเอาออกมาพูดกูพูดได้สับกว่านี้เยอะ แล้วฟ้องกูไม่ได้ด้วยอืม เพราะกูพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม กูพูดให้สังคมเลิกงมงาย กูพูดให้สังคมไม่ต้องโดนหลอกจากสิ่งเหล่านี้ กูพูดให้สังคมตื่นลื้อตื่นตัว เข้าใจจะได้เก็บเงินเก็บทองไปเลี้ยงดูปูเสือชีวิตตัวเองกูพูดให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ตั้งตารอได้เลย ถ้ามึงคิดว่านั่นเสียประโยชน์แล้วใช่ไหมเพราะมึงอ่ะไม่ยอมหยุดทำร้ายกูกูจะพูดให้มึงเสียหนักกว่านี้ ที่ผ่านมูน่ะกู save มากนะ กูพยายาม save อาชีพเหล่านี้มากเดี๋ยวหลังจากนี้กูจะแขวะ กูจะสับกูจะเช็คบิล กูจะเชง แล้วรอดูเอาว่าพวกมึงจะได้รับผลอะไรกระทบอะไรบ้าง ใช้การแฉการประจาน การใส่ร้ายป้ายสีการตัดต่อวิดีโอแล้วใส่ร้ายป้ายสีกูใช่ไหมได้ ไม่ยาก แล้วคนจะได้คิดได้เองว่าสิ่งที่กูพูดอะไรเป็นเหตุเป็นผลกว่ากันกูเอาความจริงเข้าสู้อย่างเดียวกูไม่สนใจเรื่องอื่น มึงจะด่ากูยังไงกูไม่สนใจกูเอาความจริงเข้าใส่อย่างเดียว ถ้ามึงสู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้มึงก็ดูเป็นคนปัญญาอ่อนเป็นเด็กอะมึง เป็นเด็กแบบตีโพยตีพายอะเถียงชนะไม่ได้ก็ชักดิ้นชักงอด่าเขาร้องไห้ใส่ร้ายป้ายสีเขางอแง งอแงงอแง งอแงเป็นเด็กเลย กูจัดฉับ แล้วกูไม่กลัวด้วยกูบอกให้กูไม่กลัว อะไรที่ดีกูจะรักษาไว้อะไรไม่ดีกูสับหมด ถ้าสิ่งที่มึงทำกันอยู่แล้วมึงมั่นใจว่าจริงกูจะสนับสนุนส่งเสริมแต่ถ้าสิ่งที่มึงทำแล้วมันไม่จริงมันหาเหตุผลไม่ได้มึงอธิบายไม่ได้ กูสับ มึงรอดูเลยอืม <coughs> รายได้ลดเยอะกูบอกให้รายได้ลดอีกเยอะ วัดวาอารามบางวัดที่ไปทำพิธีแก้ชงกันขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรงนะ สับ แต่กูไปห้ามพวกนี้เขาไม่ได้หรอกมันก็จะมีบางคนที่ยังเชื่ออยู่กูห้ามเขาไม่ได้ ห้ามไม่ได้กูก็ไม่ห้ามอยากทำทำไปเลย หน้าที่กูให้ความจริง รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ฟังกูนะ เรื่องของมึง ดมหำกูต่อไป ดมไข่กูต่อไปนะ ถ้าเหม็นก็ขอโทษด้วยนะ เออ ถ้าเหม็นก็ขอโทษด้วยเพราะกูเลือกแล้วที่จะไม่ให้มึงดมแต่มึงก็ดมกูจังเลยข่าวไข่กูหำกู ถ้าเหม็นก็ขอโทษด้วย สมน้ำหน้า อืม เกลียดกูแต่ก็นั่งเฝ้าดมไข่กูดูกูไม่เลิกรู้หมดกูทำอะไรตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงรู้หมด ดมหำเก่ง ดมต่อไปนะ ไม่อยากดมตายซะ เพราะมึงหนีกูไม่พ้นหรอกไอ้สิ่งวันนี้ที่กูพูดไว้นะเดี๋ยวคนก็จะเอาไปตัดว่อนอินเทอร์เน็ตไปหมด ตัดไปหมดถ้าไม่พอใจไม่อยากฟัง มึงบล็อกช่องกูมึงก็หนีไม่พ้นอยู่ดีเพราะอะไรเพราะมีอีกหลายช่องที่เขาจะเอาคลิปเนี่ยไปตัดว่อนอินเทอร์เน็ตไปหมดเดี๋ยวมึงคอยดูนะที่กูด่าฉ่ำวันเนี้ยคนจะตัดไปลงกันว่อนเลยมึงคอยดู และเดี๋ยวจะมีคนเอาไป recap เยอะเลยมึงรอดูได้เลย มึงบล็อกช่องนั้นมึงเห็นช่องนั้นเดี๋ยวมึงก็ไปเจอช่องนู้นมึงเจอช่องนู้นบล็อกช่องนู้นเดี๋ยวมึงก็ไปเห็นช่องโน้นต่อไป วิธีการเดียวง่ายที่สุดคือมึงลบ TikTok ทิ้ง อ๋อลบ TikTok ก็ไปเจอ Facebook งั้นลบ Facebook ทิ้งอ๋อลบ Facebook ก็ไปเจอ YouTube งั้นลบ YouTube ทิ้ง อ๋อลบอะไรก็ไม่ได้สุดท้ายก็มีเพื่อนเอามาเปิดให้ดูอยู่ดีอีคนข้างๆก็เปิดอีคนนู้นก็เปิดขึ้นรถเมล์ก็เปิดอีเพื่อนคนนู้นก็เปิดอีบ้านนั้นก็เปิดอีนี่ก็ชวนกูให้กูดูอ่ะสุดท้ายวิธีเดียวปาโทรศัพท์ทิ้งไม่ได้อีกปาโทรศัพท์ทิ้งก็ยังมีคนชวนดู วิธีการง่ายที่สุดที่จะเดินหนีจากกูได้คือตาย ตายซะโอ้ยตายก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวกูซื้อ iPhone ยี่สิบ Pro Max iPhone ยี่สิบ Pro Max นี่ยาวอย่างนี้เลยเดี๋ยวกูเผากงเต็กไปให้พร้อมแอปพลิเคชัน TikTok Facebook YouTube ดาวน์โหลดให้ใน iPhone ยี่สิบ Pro Max เดี๋ยวเผาไปให้ ตายก็หนีกูไม่พ้นกูจะตามหลอก
ป้านั่ง